มา มาเร็ว
ย่าเยอะย่าวิ่งมาครับพี่น้องมากินข้าวกับปีล่วงจงว่ากับพี่น้องวันนี้ไม่มีไรมากับกับข้าวก้องปีล่วงจงกาบลุยมดพี่น้องเลยตานี้ปักนอกปักเลยอ้าย ไม่เป็นปลื้อลาวอันนี้ เสียดพุ่งเลยลาวอ่ะยำเร็วกันนี่ อ่ะไปต่างนี้ว่า
ว้ายว้ายเย็นไปจัง ว้าย อืม อะไรลูก โอ้เลยโอ้มจัก โอ้ยนี่เคยตั้งอะไรบ่โอ้ โอ้มวยโอ้ เหมือนวัวเลยนี่ <laughs> รวมตู้กระดวงเลยทีนี้แหละ เลยตั้งไว้เรียม มาเล่นน้ำปลาโตเต้าวันนี้จัดตีควิดจริงกันน้ม ได้ จัดลง เหนื่อยพอดีจัด ทุกคน จัดกลอง กลองจะไหมไหม มากับพี่น้องกับ มากับ วันนี้ไม่มีอะไรมากับ มาตาแกงปบก็ล่วง อย่าหัวดังเลย มาปบนี่แกงต่างเปลี่ยรู้กระโจแกง ตรงนี้ปักนอเต็มเปลี่ยไหมจัดกลองแล้วมาตะกับวันนี้มากับปักนอนี่ต่อมกกะยังอ่าต่อมกกะยังกับ อ่า กาไม่ตีกล่าวไรกับอ่านี่ปักเรียนนูก้อยเจียวอ่านี่ปลาเค็มปลาแกดยังเป้ อ่านี่ตะกี้ จัดกลองปกติ อ่า จัดเหมือนกับ ตัวเบอร์ อ่า อืม อืมมีลูกตอมก มีลูกตอมกเรียบร้อย อืม อืม อืมต่อจุก อ่า บัวบกมานี่ก้องจอบเลยบัวบกบาน ปลองแหลล่วง แกบแกบ <laughs> ผมแกบแกบบิดก่อน ตักเรื่องล้ม เสียงจอกแรกจอกแรกเหมือนเราวะแกบแกบ
ว่านุกเขาอีกหลักกินข้าวเรา อ่ะ ไปเล่ที่เคย เออก้อยอ่ะหนูกินข้าวเราหมดแล้วกับข้าวไอ้ลุยชาติตั้มไว้ เดี๋ยวข้าวไปเล่ที่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มา
มาเร็ว
อย่าหยุดอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง หยุดหยุด กินข้าวใส่หยุดลบมา ลบมา งัดกินข้าวที่ลวกมันเลยเฮ้ยหัว ยิกไอ้ตั้นคือเรือที่